สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมร้านสองรถสวยนะครับ วันนี้ผมพาลูกค้าทุกท่านมาชมรถขุดเล็ก KOMATSU พี ซี ยี่สิบ รุ่น ห้า นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาเสนอขายรถขุดราคาที่บอกได้เลยว่าไม่แพงแน่นอนนะครับ ลูกค้าทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหารถขุดใช้งานอยู่ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรถขุดคันนี้กันเลยนะครับ KOMATSU พี ซี ยี่สิบ รุ่น ห้า ไซซิ่งขนาด สอง ตัน คันนี้มาในรูปแบบหลังคานะครับ สีเป็นสีเหลืองตัดสีดำนะครับ แล้วก็มีสีขาว บ้างเพียงเล็กน้อยนั่นเองนะครับผม boom arm สวิงสวยเลยทีเดียวนะครับ บุงกีสีดำนะครับผม มีกระบอกทั้งบนและล่างก็เป็นสีดำนะครับ ตัดสีเหลืองตรง boom arm ตรงด้านกลางนะครับ มองแล้วก็สวยเด่นสะดุดตาเลยทีเดียว มีโลโก้ KOMATSU ซ้ายขวา ปกติเลยนะครับของเขาเลยนั่นเองนะครับ body ตัวนี้เป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับ ซึ่งห้อง คนขับก็ นั่งสบายนะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผม control ตัวนี้ก็จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ตัวบังคับตัวเดินก็จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ เบาะนั่งก็สภาพสวยนะครับ ไม่มีการฉีกขาดใดๆเลย คันเร่งและตัวบังคับผ่านดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะครับ ระบบ ก็ไวเร็วเลยทีเดียวนะครับ การยกตัวอะไรก็แรงเลยทีเดียวนะครับผม คันนี้ร้านสองรถสวยมี PROMOTION สุดพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดอยู่ เราจัดส่วนลดให้ลูกค้าทุกท่าน สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาทจากราคาปกติ สองแสนสองหมื่น บาท ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม และยังไม่หมดนะครับ เรายังจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ จัดส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ และไม่อยากพลาดรีบโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ลูกค้าท่านใดที่ดูวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ